ครับมาสวัสดีกันนะครับ วันนี้ผมอาจารย์เนตรทิพย์โหรเศรษฐีอ้าวเรามากันวันนี้ก็มาในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะในดวงจักรราศีบ้างนะครับ เอาเราเริ่มกันด้วยละคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ คนที่เกิดในราศีเมษนี่เป็นอย่างไรสัญลักษณ์ก่อน สัญลักษณ์ของราศีเมษก็จะเป็นรูปแพะนะครับ เป็นรูปแพะ ความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ชอบอยู่ใน เขาเรียกว่าชอบธรรมชาตินะอยู่ในที่โล่งแจ้งนะ ในที่โล่งแจ้งนะครับ แต่นี่มาลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในราศีเมษเนาะคนที่เกิดในราศีเมษลักษณะนิสัยจะเป็นคนตกใจง่ายนะครับ เป็นคนที่ตกใจง่ายนะครับ ไม่ชอบกักบริเวณถ้าชอบอยู่ใน ที่กว้างๆเป็นคนใจกล้านะครับ ใจกล้าทำอะไรทำเร็วกินเร็ว เดินเร็วนะครับอ่าเขามีคนราศีเมษเขาจะมีขนเยอะแต่ทำอะไรว่องไวนะครับขนเยอะแต่ว่าทำอะไรว่องไว คือไม่ชอบกักบริเวณจะชอบอยู่แบบ เขาเรียกว่าอยู่ที่กว้างๆแล้วก็ชอบการศึกษาเรียนรู้นะคนที่เกิดลักษณะ คนคนที่นิสัยนะคนที่เกิดราศีเมษชอบเรียนรู้เนาะทีนี้มาเป็นอ่าเขาเรียกว่าสถานที่บ้างสถานที่ของคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยเขาชอบไป ป่าเขาอย่างเงี้ยนะครับอ่าเป็นป่าเป็นเขานะครับ เป็นลานกว้างลานทุ่งหญ้ากว้างลานที่มีต้นไม้อย่างเงี้ยครับ แพะนะเขาจะไปอย่างนั้นนะครับทีนี้มาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเนาะ โรคภัยไข้เจ็บอ่ะเวลาแพะแกะมันชนเราใช้เขาชนกันนะเขาชนกันก็จะมีเกี่ยวกับโรคอะไรรู้ไหมครับ คนที่เกิดราศีเมษมักจะเป็นคนที่ชอบปวดหัวบ่อยนะครับ ปวดหัว นะครับ ปวดหัวแล้วก็จะเป็นเพื่อเรียกว่าผมร่วง ผมร่วงนะครับโรคจะเกี่ยวกับโรคสมองนะ คนที่เกิดราศีเมษมักจะมีโรคเกี่ยวกับ โรคสมองเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็จะมี นอนไม่ค่อยหลับเป็นไมเกรนนะ เพราะมึนหัวบ่อยๆนี่คนราศีเมษจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เอามาฝากกันไว้นะเป็นลักษณะของคนที่เกิดในราศีเมษนะครับ อันนี้ก็นำฝากกันไว้เป็น ต่อไปจะเรียนลัคนาราศีแล้วนะครับ จะเป็นโหรแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอาจารย์เนตรทิพย์โหรเศรษฐีนะครับ นักพยากรณ์ เป็นศิษย์ของอาจารย์พลโหรกิจสนะชมรมโหรเศรษฐีเรานะครับ อย่าลืมนะอาจารย์ท่านสอนไว้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ อุทิศบุญกุศลให้บิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตานะครับ เทวดาที่ปกปักรักษาตัวเราเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยใครอยากตรวจชะตาเช็คดวงชะตานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สี่ แอดไลน์เข้ามานะครับ ดูดวงออนไลน์นะครับ มาแม่น ลึก รู้ลึกรู้จริง ตามคำครูสอนทุกคำนะครับ อ่าแล้วก็พบกัน อี พี หน้านะครับ ขอทุกคนโชคดีมาสวัสดีปีใหม่กันนะครับ ถึงจะช้าหน่อยก็สวัสดีปีใหม่ครับ ทุกคนขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ